โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day นะครับโอเคผมนะก็ขอ ต้อนรับสมาชิก ผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่าด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง Moe Day เนี่ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ให้ได้นะครับโอเควันนี้เรามาเล่นในส่วนของแจ็คเดอะริปเปอร์สกินเด็กดีกันนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะ เอาวะเอาวะแบบมีฉีดสเปรย์เป็นสีแดงนะสีเลือดนะโอ้โห อุ้ยอุ้ยปวดหัวว่ะต้องกินยาพาราแล้วแหละแบบนี้ <laughs> หายปวดหัวแล้วเหรอ หายปวดหัวไวจังแบบนี้ยาพาราไม่เข้าวะเนี่ย อุ้ยอ้าวอ้าวยังไง โยนลูกไปทิ้งเข้ามาว่ะ โอ้โหเป็น skin ที่เท่นะแบบไม่มีตาด้วยแบบว่าเป็นแบบเหมือนเขาใส่หน้ากากใช่ไหมท่านผู้ชมผมว่าเขาน่าจะใส่หน้ากากนะหน้ากากนะ <laughs> หน้ากาก เขาน่าจะใส่หน้ากากนะครับผมนะโอ้โห ก็เป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับกรงเล็บเขาเนี่ยก็โอ้โหแบบดูแบบคมมากเลยนะผมชอบมากเลยอ่ะ แบบดูใหญ่ๆเนี่ยตีง่ายอ่ะ <laughs> ไม่เหมือน skin หนวดเนี่ยโอ้โหตีโคตรสั้นเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูประดับกันด้วยดีกว่านะเรามาเป็นประดับของถ้วยหรูแวมไพร์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ มาเดี๋ยวเรามาเล่นของทั้ง skin แล้วก็ทั้งถ้วยหรูโชว์กันเลยดีกว่านะเอาว่าเดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคเรากลับมาในเกมแรกนะฮะโอ้โหเจอในส่วนของด่านรีโอเมมเบอรี่นั่นเองนะ เดี๋ยวเราเดินไปตรงกลางแบบเนี่ยน่าจะเจอคนอยู่นะผมว่าน่าเป็นอ้าวตรงนี้มี perk หูขึ้นว่ะไม่ต้องไปแล้วว่ะกลางแบบว่ะโอ้เห็นรอยเท้าอ้าวน่ไงจ๊ะน้องแก้วน้องแก้วโอ้อยู่กันสองคนด้วยโอ้โห อย่างเงี้ยพี่ได้อย่างชอบ โดนไปตะกี้ก่อนอุ้ยคุณหมอโอ้โหโดนอ้าวโดนเล็บได้ไง <laughs> งงเลยงงเลยไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วนะไหนจะมาอ่ะทำไมอ่ะไม้ไม่พับหมอไม้ไม่พับหมอเธออ่ะไปถีบไม้ก่อนเลยข้างเข้าไป <laughs> ผมบอกเลยว่าอย่า ลืมดูแอนิเมชันท่าทางต่างๆของ Jack the Ripper skin นี้ด้วยนะครับ skin เด็กดีนะ บอกเลยว่าผมชอบนะ skin นี้ในบรรดาของ Jack the Ripper เนี่ยผมชอบ skin นี้ที่สุดแล้วนะครับนะถ้าใส่กับเคียวด้วยโอ้โหน่าจะเท่มากเลยนะ ตรงนี้ก็ยังไม่มี เอ้ยยังไม่มี perk หูอะไรมี perk หูขึ้นแพทริเซียนะแพทริเซียแพทริเซียเอาหมอไปก่อนหนึ่งทียังไงแพทริเซียอย่างนี้ช่วยได้ก็น้ำหมอไปเลยเอาบมช่วยหรอ ตาย <laughs> ไปเกิดนะคุณหมอนะไปเกิดก่อน พาหมอมานั่งฮะ ไม่เป็นไรนะครับว่าแพทริเซียเนี่ยคือ เขาฮิวนานอยู่แล้วนะตัวแพทริเซียฮิวช้า 20% หรือว่า 25% เนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องรีบกลับไปนั่งนะ โอเควิ่งมาตรงนี้มันจะเจอรอยเท้าใครบางคนกันอยู่แถวนี้เป็นนาอิฟครับผมนาอิฟผู้พันใจครับปาหมอกไปก่อนหนึ่งทีครับผมโอ้โหโอ้โหมีการใช้แดชปอกแขนไปแล้วครับผมแล้วไอรอนแดชของเรานะจังหวะนี้นาอิฟช่วยกันแล้วช่วยแบบนี้ก็โอ้โหตีไม่โดนใครเลยตีไม่โดนตีโดนหมอไปก่อน เอาวะเอาวะเดี๋ยวเราไปแจกแผลผู้พันแดชหน่อยไหม โอ้โหแบบนี้บอกเลยคุ้มๆเลยคุ้มๆเลย <laughs> เฮ้ยถ้าหมอหายเนี่ยชี้หายมากันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันแพทริเซียลุกขึ้นไปแล้วนะ อ้าวเจอคุณหมอว่ะคุณหมอไปไหนไม่ได้ไกลนะไปเกิดอีกคนหนึ่งเลย โอเคเครื่องปั่นไฟเหลืองหมด4เครื่องแล้วแต่4เครื่องเลยนะ <laughs> โอ้เราไปดูกันดีกว่าแล้วเครื่องปั่นไฟ มีคนอยู่แถวนี้อ่ะแน่ผู้พันแดกของพี่ไปเกิดนะไปนั่งเก้าอี้ดีกว่า ไปขายลาบไปที่เก้าอี้กัน โอ้ตรงนี้มีเพ้อหูขึ้นอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราพยายามพามานั่งตรงที่ช่วยยากๆหน่อยนะ ตรงที่โล่งๆเนี่ยตัวแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยชอบมากครับจะได้ตีขายหมอง่ายๆนะ แต่เอาจริงที่แคบๆตีง่ายกว่านะเพราะว่าบีบทางให้เขาหลบยากมากครับ โอเค เดี๋ยวต้องเป็นธนุยมาแน่นอนนะธนุยของเรา ตรงไหนนะตรงไหนนะ ยังก่อนยังไม่เจอใครผมเลยบอกเลยว่าแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยเป็นหนึ่งอย่างที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับรู้ไหมทำไม คือ skin สวยแค่ไหนก็ไม่มีใครมองเห็นนะเพราะว่าเขาล่องหนนะ <laughs> ไปโดนไปหนึ่งทีไหมไม่โดนโอ้โห หลบแม่นเกินหลบแม่นเกินแพทริเซียแพทริเซียแพทริเซียโอ้โอ้โอ้บมหมอบมบมหรอบมหรอหืมไม่ไปนั่งก่อนเราตีลวนเกมแล้วนะคราวนี้ ไป เราไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่า <laughs> อ๋อไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นกันนะน้องแพทริเซียโอ้ดิ้นใหญ่เลยมันจะเอาดิ้นแรงมาด้วยนะผมว่าดิ้นโคตรแรงเลย <laughs> ไปเกิดก่อน <laughs> แพทริเซียกับเอ้ยไม่ใช่แพทริเซียเลยอะไรนะรับจ้างกับทนายนะครับวันนี้ เขาอยู่ตรงไหนอะผมว่าเดี๋ยวเราไปเช็คตรงโอ้โหโรงงานมีเปิดหูขึ้นอ้าวทนายโอ้โหเอาว่าเอาว่าเอาว่าโอ้โหเกินน้ำหอมน้ำหอมเลยนะน้ำหอมเลยนะเราว่าเอ้ยเราอย่าเพิ่งไปตีเร่ง speed แล้วเดี๋ยวเขาช่วยทางเฟสอันนี้อันนี้วิแบบนี้ทันแน่นอนเลยว่ะ เว้ยเราตีทนายไม่เชยเลยแล้วตีไปเลยครับผม โอ้ยสวยเร็วสวยเร็วแพทริเซียเรามาไล่แพทริเซียนี่เราไม่รอดแน่เลยแกเอาบอกไปก่อนป้าก็ไปตรงที ชาน้องชานุ้ยของพี่เมื่อกี้ว่าไงนะเมื่อกี้ใช้น้ำหอมใช่ไหมมานายอะโดนไปก่อน ทำไมกดน้ำหอมแม่นเหรอไปเอาปิปเปอร์ไปคุยเล่นก่อน เดี๋ยวเราไปช่วยเอ้ยเราไปช่วยแพทริเซียอะไรเราเป็น hunter <laughs> เราเอาแพทริเซียไปนั่งกันก่อนนะครับ โอเคถีบไม้แบบเท่ๆมาตั้งที โอ้โห skin นี้เนี่ยผมชอบตรงหน้าเขามากเลยนะตรงอะไรโมเดลอะไรเนี่ยผมว่าทำมาโอเคแล้วก็ผ่านมากเลยนะโดยส่วนตัวผมให้คะแนนอยู่ที่ ผมให้เต็ม10เลยนะ skin นี้ผมชอบจริงๆนะ ชอบมากชอบมาก เอ้ยยังไม่เต็ม10ดีกว่าเอาเป็น9เต็ม10แล้วกันไม่ได้แบบมีแอนิเมชันอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่ว่าโดยส่วนตัวรูปร่างหน้าตา skin เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่มาแล้วด้วยอันแน่ยังไงผู้พันแจ็คโอ้ย อุ้ยเธอกราบกราบมาหรอแพทริเซียฮะมันกราบกราบแล้วหรอ ได้ดิครับก็มาดิครับโอ้เอาหลอกหลอกอันนี้โดนหลอกแบบนี้โดนหลอกแบบนี้ชอบไหมชอบไหมอ้าวโหพับไม้เลยนะ พับไม้เลยนะก็เอาหมอกไปกินก่อน <laughs> บอกเลยว่าทางนี้มันบีบนะฮะเขาต้องวิ่งติดขวาไปก็ติดซ้ายนะแต่ก็หลบยากอยู่ครับ เพราะว่า hitbox ของตัวแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ย hitbox หมอกนี่มันมองยากจริงนะขนาดบางทีผมเล่นเพลผมหลบคิดว่าหลบพ้นแล้วนะก็ยังจะโดน <laughs> โอ้โอเคเรามาดูกันตรงนี้ดีกว่าว่ามี perk หูขึ้นหรือเปล่า เอาวะอยู่ไกลจนสุดสายตาไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กันเอาวะเอาวะเอาวะไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กันว่าเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปไหนอ่ะโอ้โห โดนเดินอ้อมใหญ่เลยนะทนายของเราเนี่ยเอาวะเอาวะเอาวะทนายวะทนายเอาเรื่องวะ โอ้โห มันร้ายจริงๆเลยว่ะ มันร้ายมากเลยมันใช้กระชาเมจิกใส่เราท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรเราอย่าไปถีบไม้เราอย่าไปถีบไม้เพราะเราเดินเร็วอยู่แล้วไงไม่ต้องไปถีบเพราะผม ตรงนี้มันเดินอ้อมได้เราไม่ต้องถีบนะแต่ว่าทางไหนที่เป็นทางวันเวเนี่ยแนะนำไม่ถีบนะครับอย่างเช่นแบบว่า ทางบ้านใหญ่เนี่ยพับไม้ตรงบ้านใหญ่ปุ๊บถ้าเราไม่ถีบเนี่ยคือเดินอ้อมเป็นชั่วโมงอย่าหาทำนะครับถึงแจ็คจะเดินไวก็ไม่ได้เปรียบเลยครับ <laughs> เพราะว่าเคยจะวิ่งฉีกไปที่อื่นได้นั่นเองนะแต่ตรงนี้มันทางวนกั้นนะแจ็คเดอะริปเปอร์วิ่งได้อยู่แล้วครับก็ไม่ต้องถีบก็ได้แล้วแต่พอจะเป็นของคนเล่นแบบสไตล์การเล่นคนนะ โอเคระวังปิปเปอร์ไว้ก่อนนะ ตรงนี้มีคนหรือเปล่าอ๋อเจอรอยเท้าแล้ว ใครเอ่ยนายอีฟใช่ไหมฮะเนี่ยอย่างนี้เราก็ตีไปก่อนโอ้โหโดนนะผม อะไรนายไม่ต้องมาปาหิมะเลยนายจะมาเล่นหิมะด้วยกันไหมหรอไม่ได้ เรามารีวิวตัวมาหมุนติ้วติ้วเหรอหมุนติ้วติ้วไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ปล่อยนายไม่ได้นะเราไม่ได้เราพานายไปนั่งเก้าอี้นะ คำนะแบบให้ไปนั่งเก้าอี้อ้าวไปนั่งเลย ดื้อ <laughs> โอเคผมก็เป็นไงกันบ้าง skin แจ็คแจ็ค skin เด็กดีนั่นเองหรือว่า good kid นั่นเองนะครับบอกเลยว่า skin นี้ผมชอบเลยนะให้เป็น9เต็มเลยนะถ้ามีแอนิเมชันท่าทางอะไรเปลี่ยนอีกผมให้เป็น10เลยแหละแต่ว่าก็คงไม่มีแหละ skin ม่วงเอง <laughs> โอเคเอาว่าเดี๋ยวเราไปต่อเกมที่2ดีกว่านะ โอเคเรามาต่อในส่วนของเกมที่2เราเจอในส่วนของ Armor Factory นั่นเองนะ อ๋อเกมนี้บอกเลยว่าตัวแก้ทางแจ็คเดอะริปเปอร์3ตัวเลยนะผมบอกให้ <laughs> ผู้ นักจิตวิทยาอีไลครับแล้วก็นักกายกรรมนั่นเองนะตัวแก้ทางกันเลยแต่นะไม่เป็นไรเราไม่กลัวอยู่แล้วโอ้โหอยู่ไหนอะ ตรงนี้เมื่อกี้เหมือนรอยเท้าขาดไปทางนี้ เอาวะเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แวบแวบไปอ่ะแน่ คุณชายพลายงามของพี่ ไปไหนแล้วจ้าน้องอีไลครับผม อ๋อไปไหนแล้วล่ะอ้าวโอ้โห โอ้โหเขาไม่โลดักไม้เลยนะแบบนี้เราเสียโอกาสละโอ้วิ่งแบบนี้พี่อะไรอย่างชอบพี่บอกเลยว่าที่โล่งๆเนี่ยพี่ชอบมากเลยอ๋อย่อเราบิงมานะเกมนี้เราบิงมานะอ้าวยัดไม้ครับผมเอาโอ้โหนกว่ะนกว่ะแกเราไม่เช็ดเลือดแต่ตอนนี้เราเช็ดแล้วเราก็จะโดนฟาดหน้าหนึ่งทีโอ้โหเจ็บจังเลยอีไลครุง เฮ้ยอีไลเราหลอกบิงนะแน่ แน่เราวิ่งไวมากนะยังไงเรามันยังไงเรา ไปเกิดก่อนนะอีไลครุงนะ พังไม้แบบไม่มีอีโก้ก่อนครับผมพังไม้ด้วยความโมโหและโกธาครับผม ตรงนี้มีคนปั่นไฟใช่ไหม นี่ไม้มอกันโอ้ไม้มอกันโอ้นายเนี่ยจะฟาดหน้าเราเหรอมันไม่ได้นะโอ้โดนกาบด้วย โดนกาบอีกก็เอาไปก่อนโอ้ยไม่โดนเฉยเลย โอ้ยไม่ได้แล้วไม้มอกันนายทำไมนายทำแบบนี้นายต้องไม่หลบหมอกแล้วสิเฮ้ยนายจะปาบอลไฟหรือเปล่าโอ้โหโดนเต็มเต็มหัวเลย <laughs> โอ้เราไปแล้วครับกลับดีกว่าครับผม วะเอด้าวะเอด้าวะนักจิตวิทยานะครับมากันแล้วเดินอ้อมมานี้เดี๋ยวโดนฟาดไม้นะจังหวะนี้ยังไงเอด้ามันจะเข้ามาบล็อกอีไลนะแต่บอกเลยว่าเราเดินไวมากเลยนี่ก็โดนตีไปก่อนเลยครับผม เอด้าอันนี้วิ่งไปแอบหลังไม้เลยนะเราอะยังไงอะโดนไปเลยรอบนี้โดนนะรอบนี้โดนนะยังอยากปั่นไฟอยู่ไหมอะเราอะฮะ ยังอยากจะปั่นไฟอยู่ไหมไม้มอร์กันฮะอควาแบตของพี่อย่าไปไกลเลยนะเอด้าแถวนี้ โอ้ยเอ้ยเอาว่ะแต่ว่าเอมิลมานะเอาว่ะเอาว่ะยิงกระลิงว่ะยิงเชือกยิงเชือกยิงกระลิงโอ้โหยังไงอ่ะตีแจกแผลไว้ก่อนเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรไม่ต้องมาขอร้องไม่ต้องมาขอร้องค่ะข้าไม่ปล่อยเจ้าหรอก อยู่ไหนวะอุ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหน บิงออกมาเลยนะในเจอแล้วคุณชายพลายงามของพี่ยังไงก็โอ้สายมองไม่โดนไม่เป็นไรแต่เราวิ่งเร็วเราวิ่งเร็วตีมือก็ได้ โอเคยังไงอีไลครับไปเกิดกันดีกว่านะโอ้โหนี่ขนาดผมไล่ไม่ได้ช้ามากเลยนะเครื่องปั่นไฟยังเหลือ2เครื่องอ่ะท่านผู้ชมดูแล้วกัน <laughs> แต่ว่าก็ไกลอยู่นะอย่างนี้ถือว่าเอาเสมอได้อยู่นะครับแต่ผมก็จะไม่เอาเสมอนะเอาชนะให้ได้ ตรงนี้อะไรอะไรโอ้โหอยู่กันเต็มเลยโอ้โหอยู่เป็น family เลยแต่เราเอาเอด้าดีกว่ามันใกล้แล้วมันใกล้แล้วยังไงยังไงทำไมไล่มันๆเลยท่านผู้ชมไม่ชอบหรอกแบบไล่ง่ายๆก็เอายากๆหน่อยแล้วกัน อ้าวเข้าโรงพยาบาลแบบนี้พี่เอาของเอด้าเอ้ยเอมิลก็ได้โอ้โหเอาวะเอาวะเอ้ยอย่ายิงกระลิงกันนะโอ้โหวัยรุ่นถือกระลิงโอ้โหแบบนี้พี่อะไรอย่างชอบโดนไปก่อนแน่แบบนี้ผมบอกเลยว่า โดนไปก่อนหนึ่งทีนะ <laughs> ไปเกิดครับผม <laughs> สวยงามอยู่นะโอ้ ไปครับผมนะเดี๋ยวเราพาไปนั่งเก้าอี้ตรงนี้กันดีกว่านะ มี perk หูขึ้นด้วยนะครับ เจอใครหรือเปล่า ไม่เจอไม่เจอยังก่อนยังก่อนยังไม่เจอใครก่อนนะโอ้มองซ้ายมองขวาไม่มีมองหน้ามองหลังไม่เจอ ตรงนี้ก็ไม่มี perk หูขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อกี้แถวแถวโรงงานน่ะน่าจะขึ้นอยู่นะไม่รู้เขาหายไปไหนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในฐานะ wind walk นะครับนะหรือว่าหายตัวนั่นเอง แต่ทำให้ตัวเราเดี๋ยวเดินไวขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเรามีการตีพลาดหรือตีโดนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยรวมทั้งถึง Survivor ด้วยนะครับหรือเราทำลายแผ่นไม้ข้ามหน้าต่างทำแอนิเมชันท่าทางอะไรต่างๆเนี่ยที่แบบว่ามันไม่ใช่การเดินก็จะ cancel นั่นเองแบบนี้เจอแล้วโอ้โหเอาอะเอาอะกระโดดติดกระโดดติดเหรอ <laughs> กระโดดติดเหรอไหมมอร์แกนไปโอ้ผู้ป่วยเราเลย phase แล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราพาไม้มานั่งกันต่อครับผม เอาจริงๆอ่ะผมว่าเขาควรให้ตัวเอด้าเอเอ้ยไม่ใช่เอด้าดิเขาเรียกว่าอะไรนะตัวไม้อ่ะเป็นคนฮิวนะครับเอ้ยเป็นคนฝ่ายโดนฮิวนะเพราะว่าตัวเอด้าเนี่ยที่ผมเล่นมาจากคลิปก่อนๆนะครับก็คือตัวนางเนี่ยจะฮิวช้าใช่ไหมแต่นางไม่ได้กดส่งควิกปีได้ไทยเลยเนี่ยก็อาจจะฮิวเร็วก็เป็นเหตุผลที่ไม้อาจจะฮิวให้ก็ได้ อ้าวว่ะอ้าวว่ะสองคนนี้มันรักกันเกินว่ะเอาว่ะถ้าเธอรักฉันจริง ได้โปรดทิ้งฉันไปเอาว่ะจะมาร้องเพลงกันแน่ <laughs> โอ้ยเอาว่ะเกินเกินไอ้สองคนนี้มันรักกันเกินน่ะดูดิไม่มาช่วยเพื่อนเลยอะ ไหมหมอกันบอกว่าอยู่อย่างเงาเงาอยู่กับความเดียวดายแต่ตรงนี้มีเอดา ตาไปก่อนสายหมอกสายหมอกของพี่อย่างงี้โดนไปเลยเอาไม่โดนไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะมาบล็อกให้แฟนตัวเองอ่ะโอ้ย อุ้ยมันรักกันเกินนะโอ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันรักกันเกินไปนะเราอิจฉานะเราอิจฉานะโอ้เราเล่น hunter ได้คนเดียวไงเราไปเจอคู่รักกันอย่างงี้มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้วแบบนี้ก็โดนไปก่อนหนึ่งทีนะมันใกล้ <laughs> ทำไมรักกันมากเหรอไปรักกันที่เก้าอี้เลย <laughs> ทำเราอิจฉาไม่ได้โอ้โหเรา hunter เล่นได้คนเดียวผมเลย <laughs> เสียดายครับ ไปครับพาไปนั่งก่อน เฮ้ยไม่ได้แล้วโอ้โหอิจฉาเราต้องอยู่ด้วยพลังความอิจฉานะครับผู้ชมโอ้โห ตรงนี้นะมีคนหรือเปล่า ตรงนี้ยังมีเปิงหูขึ้นอยู่นะครับก็เขาอยู่กันจากตรงไหนนะอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน อ๋อโอ้ยตรงเครื่องกลางเนี่ยผมว่าเป็นไปได้น่าจะเครื่องกลางเลยตรงนี้ อ๋อตรงนี้ไม่มีหูขึ้นผมว่าน่าจะเครื่องกลางแล้วชัวร์เลย เขาน่าจะมาละแน่แน่ยังไงอยากมาช่วยเพื่อนอยากมาช่วยแฟนตัวเองมากหรอเอาหมวกไปก่อนไม่โดนไม่โดนไม่เป็นไรไม่โดนไม่เป็นไรยังไงให้ไหนเนี่ย ปาเข้าไปโอ้ยไม่เจอเลยว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยดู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 มันจะหนีกามกันแล้วมันจะหนีกามกันแล้วโอ้ยโอ้ยอุ้ยเอมิลเอด้าเธออุ้ยอุ้ยโอ้โห ทำหน้าที่ลูกผู้ชายว่ะโอ้โหเป็นการแบบยืนบล็อกให้แฟนตัวเองด้วยเลย ฮะไอ้คู่นี่มันยังไงเดี๋ยวเราไปตามก่อนเลยเราจะไปเอามันล้มคู่แต่ว่าเขาไม่รู้หายไปไหนนะ <laughs> ไปเกิดเลยทำไมอยากตายแทนแฟนตัวเองมากใช่ไหมไปเลยโอ้โห บอกเลยว่าแฟนตัวเองอยู่กับผู้ชายคนอื่นแล้วนะนายตายอ่ะ
มองตา ตาดวงดำคู่นั้นอบอุ่นเหลือเกิน
เอาวะเอาวะเอาวะแอบ dark อยู่เนี่ยแอบ dark อยู่เนี่ย <laughs> เอาเขาเป่าให้นักกายกรรมแล้วก็นักจิตวิทยาล้มไปแล้วนะครับแล้วก็เมื่อกี้เขาเดินไปแถวนี้นะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเราไปเช็คกันหน่อยดีกว่านะ ถ้าเจอเลยคือแจ็คพอตเลยนะโอ้โหเจอจริงๆด้วยครับผม นั่นนี่พี่บอกแล้วว่าน้องจะไปเป่าให้คนอื่นนะเห็นไหมเห็นไหมพอนายตายแล้วนายก็โดนอีกคนนึงนอกใจไปรักคนอื่นอย่างนี้แหละโอ้ยเอาวะเอาวะอย่างนี้ก็ตีหมอกไปก่อนไม่โดนไม่โดนยังไงยังไง เรายังมีบิงอยู่นะเรายังมีบิงอยู่นะก็บิงออกมาเลยดีกว่าจังหวะนี้ก็ฟาดไปหนึ่งทีไม่โดนโอ้ชี้หายแล้วครับผมอ๋อยังไงครับผมอย่างนี้ก็โดนไปหนึ่งทีก่อนไหมหมอกันนะ อ๋อครับผมโอ้โหวิ่งเข้าไปโรงงานพี่ไม่ชอบเลยโรงงานเลยครับโอ้โหไปแล้วไปแล้วอุ้ยอย่าพับนะไม้อะ โอ้โห บอกอย่าพับเอาพับทันทีเลย ใจร้ายไม่ใจร้ายเกินมา ทำไมอยู่ไหนฮะเราไม่ได้เอากั้นหน้ากากมาด้วยนะท่านผู้ชมโอ้ บอลไฟว่ะ ทำไมบอลไฟแล้วทำไมโอ้ไม่กลัวอยู่แล้วโอ้จะได้เห็น skin หล่อๆของพี่นานๆไงโอ้กลายแบบก้อน skin หล่อ สวย อ๋อตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปนั่งกันก่อนนะรู้สึกว่าเอด้าเนี่ยไม่ลุกขึ้นมาแล้วนะ <laughs> โอ้ก็จบกันไปแล้วเรียบร้อยนะโอ้เกมนี้ถือว่าเดือดหรือว่าอร่อยอยู่นะกินข้าวอร่อยในเกมเนี้ย <laughs> โอเคครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม